มาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาทำกับดักดักไก่ป่านะครับผม มาโอเคนี่นะครับทุกคนอันนี้มันก็เหมือนแบบสปริงนะครับผมนี่คือแบบเราจะมัดลงไว้นะครับผมนี่แล้วก็อันนี้น่าจะแบบเสียบไว้กับไม้อะไรต่างๆนะนี่ทุกคน
เด้เด้เด้ตรงนี้ได้หนึ่งตัวเด้
โอเคทุกคนเหมือนจะโดนไก่ป่านะครับผม
โอ้ นี่เลยเด้
นี่นะน่องแบบใหญ่ๆแบบดิจิตอลดิจิตอลเลย อ่านี่แหละประมาณนี้แหละทุกคน สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับผมแล้วก็คุณนเรศนะครับผมมาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาทำกับดักดักไก่ป่านะครับผมแต่เราไม่รู้นะผมว่าเราจะได้ไก่ป่าหรือไม่อะไรยังไงนะผมซึ่งโอเคก็วันนี้นะผมนี่ตอนนี้นะผมเดี๋ยวคุณนเรศนะผมทำแบบที่ดักไก่ป่าเป็นนะผมแบบอาจจะต้องใช้ไม้ไผ่ด้วยนะครับทุกคนโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาจุดที่แบบอาจจะมีไก่ป่านะครับทุกคนซึ่งแบบในตรงแถวนี้นะผมไก่ป่าค่อนข้างจะเยอะนะซึ่งเราไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราลองไปหาจุดที่แบบเห็นรอยไก่ป่าดีกว่าครับผมอะไรครับผมมันคืออะไรครับ
อันนี้แหละครับอันนี้คือแหล่งน้ำน้ำแหล่งน้ำเล็กๆพวกนี้นะครับตอนเย็นๆประมาณบ่ายห้าโมงเย็นนะครับทุกคนก็พวกไก่ป่าหรือว่านกพวกนี้ก็จะลงมากินน้ำนะซึ่งเราก็จะหาดักจุดที่เป็นทางของไก่ป่า
นั่นแหละครับผมโอเคทุกคนคือแบบรอยไก่ป่ามันบางทีถ้าเกิดมันมีลูกมาด้วยนะผมมันก็จะแบบเคลียร์เคลียร์อะไรไว้นะผมซึ่งโอเคสำหรับแบบวันนี้คือเรามาค่อนข้างที่จะเป็นตอนเย็นนะผมเพราะถ้าเกิดเราทำที่ดักดักไก่ป่าเสร็จนะผมคือนั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะกลับออกไปนะผมเพราะเดี๋ยวเราจะมาดูพรุ่งนี้เช้านะผมว่าแบบมันจะโดนหรือไม่อะไรยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันทำกับดักไว้ก่อนเลยดีกว่าครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันทำกับดักก่อนเลยครับทุกคนมาอะไรเห็นอะไรครับผม
อันนี้คือร่องรอยของไก่ป่านะเวลามันลงมากินน้ำมันก็จะเขี่ยพื้นดินพวกนี้สังเกตได้ง่ายๆเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีใบไม้เลยเพราะว่าโดนไก่ป่าเขี่ยออกหมดเลยมันอาจจะกินพวกแมลงตัวเล็กๆก็ได้แล้วก็นี่ก็อาจจะเป็นขี้ของไก่ป่าก็ได้นะทุกคนนี่ครับ
อ๋อ ว้าวนี่นี่นี่ทุกคนแถวนี้น่าจะเป็นรอยไก่ป่าเคลียร์หมดเลยนะผมว้าวแล้วว่าเดี๋ยวเราก็จะทำกับดักแถวนี้เลยใช่ไหมครับผม
เออเถอะ ใช่ทำแถวนี้เลย
มาเดี๋ยวเรามาทำกับดักกันแล้วทุกคน มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่คือเราจะต้องตีไม้ไผ่ให้แบบมันนิ่มๆลงนะผมโอ้ทำไมต้องแบบทำให้แบบมันเหมือนเลขสี่ครับผม
อันนี้มันเหมือนเลขสี่เหรอครับ
ใช่ใช่นะผมลองดูกลไกมันหน่อยครับนี่ทุกคนเห็นไหมผมอันนี้คือกลไกกับดักที่แบบเราจะเอาไว้ดักไก่ป่าอะไรต่างๆใช่ไหมครับผมว้าวนี่เดี๋ยวอาจจะต้อง
อันนี้คือ ใช่ครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องมัดเชือกอีก
ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าแบบการทำกับดักดักไก่ป่านี่จะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะผม มาโอเคทุกคนนี่นะผมตอนนี้นะผมคือเราแบบจะต้องมัดไว้นะผมนี่อันนี้คือนี่นี่นี่คร่าวๆมันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมครับผมนี่จะประมาณนี้นะคือเวลาแบบถ้ามีแบบไก่หรือว่าอะไรโดนนะผมนี่มันจะติดมือเลยนะผมนี่เห็นไหมครับผมค่อนข้างที่จะติดเลยนะนี่ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปดักลงไว้กันเลย มาโอเคนี่นะครับทุกคนอันนี้มันก็เหมือนแบบสปริงนะครับผมนี่คือแบบเราจะมัดลงไว้นะผมนี่แล้วก็อันนี้น่าจะแบบเสียบไว้กับไม้อะไรต่างๆนะนี่ทุกคนนี่โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ปักเสาอะไรแล้วนะผมเหลือแค่อันนี้นะนี่โคตรสุดยอดเลยนะผมผมไม่รู้ว่าแบบเพื่อนๆเคยแบบลองทำกับดักพวกนี้หรือยังนะผมนี่ประมาณนี้กันเลยมาเดี๋ยวเราจะเสร็จอันแรกกันเลยมาอ่ะโอเคนะครับทุกคนเอออันนี้นี่คือถ้าแบบประมาณนี้นะผมมันจะโดนคอมันใช่ไหมครับผม
ประมาณนี้จะโดนขา
เอาประมาณนี้จะโดนขาแล้วประมาณไหนครับจะโดนคอ
ถ้าอยากให้โดนคอต้องประมาณนี้เพราะไก่ตัวมันจะประมาณนี้
อ๋อ
คอมันก็จะลอดเข้าไป
นี่นี่นี่นะครับลองอันนี้คือถ้าปล่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
นี่นะครับผมว้าวโอเคทุกคนนี่นะครับผมตอนนี้กับดักดักไก่ป่ามันก็จะประมาณนี้นะผมนี่คือเราลองดูได้ไหมครับผมว่าแบบเวลา
ได้ครับเอามือเข้าไปเลย
มันโดนมันเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวขอลองดูนะครับทุกคน
ถ้า มันถ้ามันเดินมันจะเดินลากไปเลยมันจะลากไป ไป ก็จะเป็นแบบ
นี่นะผมแล้วก็มันจะดึงอย่างนี้แล้วนะทุกคน สปริงอันนี้คือมันจะเป็นเล็กๆนะค่อนข้างตึงเลยนะครับทุกคนนี่แหละโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาดักไว้หลายๆอันเนาะเดี๋ยวแบบพรุ่งนี้เรามาดูว่ามันจะโดนไม้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดักไว้เลย
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะครับเราต้องทำรั้วกั้นอยู่เพื่อที่จะกั้นไม่ให้มันไปไหนได้นอกจากต้องมาเส้นนี้เส้นเดียว
ได้ได้นะผม โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่มาตอนนี้เราก็ได้แบบทำกับดักไก่ไก่ป่าอันแรกเสร็จแล้วนะครับผมไอ้รอบด้านนี้นะครับทุกคนคือเราก็จะแบบทำกับยังไงครับผมกับใบไม้นะผมเพื่อให้แบบไก่แบบเวลามันเดินเข้ามาเดินเข้ามาแบบตรงแค่จุดนี้จุดเดียวนะผมนี่นี่นี่กับดักมันก็จะประมาณนี้นะเวลากลไกมันโดนนะผมลองลองดูกลไกมันใกล้ๆนะผมนี่มันจะประมาณนี้เลยนะทุกคนคือถ้าเกิดแบบไก่หรือว่าอะไรเดินผ่านนะมันจะแบบติดทั้งตัวมันเลยนะผมนี่นี่คือแบบถ้ามือผมแบบไปเกี่ยวใส่คือติดทั้งตัวเลยนะผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่โอเคเดี๋ยวเราไปดักอันอื่นเพิ่มหลายๆอันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูนะผมว่าแบบมันจะโดนไก่ป่าหรือไม่โดนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอเค มาโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้แบบไปดักไก่ป่าไว้หลายๆจุดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมเราจะมาดูว่าแบบมันจะโดนหรือไม่อะไรยังไงนะซึ่งแบบเดี๋ยวคืนนี้เราก็อาจจะนอนพักแถวนี้นะครับผมซึ่งเราต้องทำที่พักนะครับผมโอเคยังไงก็ไลค์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยครับผมโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนก็เช้านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกับดักที่เราได้ทำกับดักดักไก่ป่าไว้นะครับผมแต่เราไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะผมแต่ถ้าเกิดไม่ได้นะเดี๋ยวเราก็จะลองทำให้เพื่อนๆดูนะเวลาแบบมันโดนไก่ป่าหรือว่ามันโดนแบบมันมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมโอเคมางั้นโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกับดักที่เราดักไว้กันเลยไป มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเรามาตรงที่กับดักแรกของเรามาดูครับผมทุกคนนี่กับดักที่เราได้ดักไว้นะครับผมนี่โอเคอันนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้โดนตัวอะไรนะผมเดี๋ยวเราแบบจะเอาขึ้นนะผมอืมนี่แหละอ่ะโอเคทุกคนก็นี่แหละนะคืออันนี้อันแรกไม่เป็นไรครับผมคือเดี๋ยววันนี้นะผมกับดักที่เราดักไว้ทั้งหมดนะผมเดี๋ยวเราแบบจะมาถอดออกนะทุกคนดูมาดูตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้นะผมผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่ทำกับดักหรือว่าดักอะไรของชาวบ้านนะครับผมนี่นี่นี่เห็นไหมครับผมโอเคแต่เราก็ดักตรงนี้เหมือนกันนะผมเพิ่งเราเพิ่งเจอเช้านี้นะครับผมนี่แต่กับดักไก่ป่าของเราก็นี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะถอดออกนะผมเพราะว่าเราแบบลองมาทำกับดักให้เพื่อนๆได้ดูนะผมว่าแบบคนที่อยู่ในป่าในเขาแบบคือบางทีแบบเขาแบบไม่ได้แบบเข้าไปซื้อของในเซเว่นเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะผมคือเขาอาจจะไม่มีเซเว่นอะไรพวกนี้เวลาแบบคนเขาอยู่ในป่าในเขาคือเขาเอาชีวิตรอดอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับเราก็อันนี้เราแบบลองมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูก็มันจะประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกับดักอันต่อไปที่เราดักไว้ดีกว่าครับผมไป
เด้เด้เด้ตรงนี้ได้หนึ่งตัวเด้
โอเคทุกคนเหมือนจะโดนไก่ป่านะครับผม
โอ้ นี่เลยเด้ได้ตัวหนึ่ง อืมว้าว
เฮ้ยทุกคนโดนโดนโดนนะครับผมนี่ทุกคน
โอ้ดูขนร่วงหมดเลย
ว้าวนี่นี่นี่ทุกคนเวลาแบบไก่ป่าหรือว่าอะไรมันโดนครับผมปฏิกิริยาที่มันโดนมันก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่คือแบบมันจะติดขาติดหัวติดอะไรของมันครับผมโอเคโหทุกคนตอนนี้นะผมเราดูกับดักของเรายังไม่หมดเลยนะผมแต่เราแบบได้ตัวหนึ่งนะผมนี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับผมอืโอเคโอเคทุกคนงั้นถ้าเกิดเราได้ไก่อย่างนี้นะผมคือวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไก่ตัวนี้ไปทำอาหารนะซึ่งเราค่อนข้างที่จะหิวกันแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราเก็บไก่ขึ้นมาไว้เลยครับผม
แกะเลยนะ
แกะกันเลยครับผมนี่นี่นี่ทุกคนลองมาดูใกล้ๆนะผมอันนี้ไม่ต้องดราม่านะผมอันนี้คือเราก็แบบได้มาลองทำให้เพื่อนๆเห็นนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะผมนี่ก็ได้ไก่ประมาณนี้นะผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอาหารนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกับดักอันต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนก็ ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ไปดูกับดักหลายอันแล้วนะผมคือนี่กับดักที่เราได้ก็อันนี้เลยนะครับผมนี่มาอันนี้ก็ไม่โดนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไก่ตัวนี้นะครับผมไปทำอาหารนะครับผมโอเคทุกคนคือเราอยู่ในป่าเนี่ยเราแบบจะได้มีชีวิตรอดนะครับผมตอนนี้เราหิวมากแล้วผมโอเคเดี๋ยวเราเอาไก่ไปทำอาหารกันดีกว่าครับผมไปมาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถอนขนไก่นะครับผมนี่นี่เลยนะผมโอเคทุกคนคือเดี๋ยวแบบจะมีดราม่าอะไรกันแน่นอนอยู่แล้วครับผมซึ่งแบบผมจะไม่ทำคลิปดราม่าแล้วนะซึ่งแบบถ้าเกิดใครจะดราม่าหรือว่าอะไรก็นั่นแหละนะผมโอเคคือเอาจริงๆนะครับทุกคนไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่แจ้นะครับผมซึ่งเราหาไก่แจ้ที่แบบมันเหมือนไก่ป่าพอสมควรนะซึ่งที่เราแบบมาดักไก่ป่าอะไรอย่างนี้นะเราแบบอยากแบบลองมาทดลองแบบทำให้เพื่อนๆดูนะว่าแบบการอยู่ในป่านะผมเขาดักไก่ป่ายังไงเขาดักสัตว์ป่าอะไรยังไงนะผมสำหรับแบบวิธีนี้นะผมคือที่เรามาทำให้เพื่อนๆดูนะมันก็คือการทำกับดักดักไก่ป่านะครับผมมันอาจจะเป็นแบบพวกนกอะไรมาติดก็ได้นะซึ่งโอเคไก่ตัวนี้นะผมไม่ใช่ไก่ป่านะผมเป็นไก่แจ้นะครับผมก็นั่นแหละเราเอาไก่แจ้มาจากบ้านนะครับผมโอเคนี่แหละโอเคอันนี้เราก็ถอนขนไก่อะไรนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเอาถอนขนไก่แจ้ตัวนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเอาไปทอดทั้งตัวนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะผมเราก็มีแบบเครื่องปรุงอาหารแบบพอสมควรแล้วนะผมนี่เดี๋ยวเราแบบจะถอนพวกไอ้ขนยาวๆมันออกก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเผาเพื่อแบบถอนขนขนเล็กๆของมันออกให้หมดนะครับผม มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็แบบได้ติดไฟไว้แล้วนะครับผมโอเคคือการที่จะแบบเอาให้แบบขนไก่มันออกมาให้หมดนะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะต้องแบบทำให้แบบมันเปียกๆชุ่มๆน้ำนะเวลาแบบเดี๋ยวเราเอาไปเผาไฟนะผมมันจะแบบถอนออกมาง่ายๆเลยนะครับผมนี่โอเคเดี๋ยวเราแบบทำให้ไก่ตัวมันเปียกๆเลยนะครับผม นี่โอเคทุกคนตอนนี้นะผมเดี๋ยวเราจะเผามันสักพักนะผมการที่เราแบบชุ่มกับน้ำนะผมคือมันจะทำให้แบบถอนขนง่ายนะก็อย่างที่บอกเลยนะผมนี่ตอนนี้มันก็เริ่มแห้งแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะเอาขนมันถอนนะผมคือเอาจริงๆนะครับทุกคนคือคนที่จะดราม่ามีอยู่แล้วครับผมมีมีคอยดูอยู่แล้วแหละครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมอันนี้คือเราแบบทำให้สำหรับคนที่แบบอยากรู้อยากเห็นนะผมคือเขาก็จะได้รู้นะว่าแบบการแบบอยู่ในป่าคือแบบการที่แบบจะต้องแบบฆ่าไก่เองแบบกินไก่เองอะไรอย่างงี้คือมันต้องทำเองนะซึ่งมันอาจจะไม่ไม่ได้มีเป็นแพ็คไว้ให้ในเหมือนในเซเว่นหรือว่าอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะผมแต่อันนี้คือแบบเราต้องทำกินเองฆ่ามันเองนะผมนะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยกินไก่นะผมนั่นแหละก็เหมือนกันนะครับผมโอเคนี่เดี๋ยวเราก็จะถอนขนไก่มันเลย โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไส้เอาพุงเอาอะไรมันออกนะผมเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดในกระทะทั้งตัวเลยนะครับทุกคนนี่มา อ่ะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่ไก่ของเราก็เสร็จอะไรหมดทุกอย่างแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะขอมาทอดทั้งตัวนะซึ่งแบบเราแบบไม่ได้ทอดไก่ทั้งตัวมันนานแล้วผมโอเคเดี๋ยวเรามากระทะไฟระเบิดกันเลยหนึ่งสองสาม ว้าว ว้าว เดี๋ยวเราจะขอมาทอดกันสักพักนะผม มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่ไก่ของเราเราก็ได้เอาทอดแล้วหนึ่งรอบนะผมนี่โอเคเดี๋ยวแบบเราจะมาราดด้วยน้ำจิ้มนะครับผมนี่น้ำจิ้มอะไรผมไม่แน่ใจนะผมน้ำจิ้มเสือโคร่งนะครับผมซึ่งนั่นแหละครับผมเดี๋ยวเราจะมาราดแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาย่างอีกสักทีนะครับผมนี่ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มหรือว่าน้ำซอสน้ำราดนะผมนี่ขอราดไว้สักหนึ่งทีก่อนนะครับทุกคนอือหือโอเคเดี๋ยวเราจะราดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาย่างอีกทีนะครับทุกคนอือหืออือหืออือหือโอ้โหคือแบบค่อนข้างที่จะหอมเลยครับเพื่อนๆคือแบบไม่อยากจะบอกโอเคเดี๋ยวเราแบบมาราดกินนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาย่างอีกสักพักหนึ่งกันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราลองรับประชิมรับประทานกันดูมา
โอ้โห
โอเคทุกคนมาเข้ามาดูใกล้ๆผมนี่ตอนนี้นะครับผมคือไก่แจ้ของเราที่แบบเราแบบได้ย่างนะอือหือโอ้คือแบบมันโคตรหอมเลยนะทุกคนคือตอนนี้นะคือเราได้เอาแบบไอ้น้ำซอสนั้นนะราดด้วยนะครับทุกคนซึ่งแบบตอนนี้คือแบบเราก็เริ่มหิวกันแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะแบบลองแบบกินดูนะนี่อันนี้ฝั่งนี้นะผมนี่นี่นี่น้ำจิ้มอันนี้ที่จริงเราไม่ต้องใช้น้ำจิ้มแล้วก็ได้นะครับทุกคนนี่แต่ไม่เป็นไรครับผมผมขอแบบเพิ่มน้ำจิ้มเพื่อความจี๊ดจ๊าดนะครับผมนั่นแหละโอเคนี่เดี๋ยวผมขอหักแบบขาน่องมันสักข้างหนึ่งนะผมดูฟังฟัง
กรอบมาก
นี่ทุกคนเห็นไหมครับผมคือที่จริงนะผมน่องไก่แบบนี้นะคือมันกินได้แล้วนะเดี๋ยวแบบกินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มดูนะครับผม นี่แหละทุกคนเดี๋ยวขอกัดแบบยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยนะ ทุกคนคือเราใส่ไอ้ซอสแบบทาตัวมันอะไรพวกนี้นะผมคิดว่าที่จริงไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ได้นะผมมันอร่อยแล้วครับแล้วครับ อืมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอจิ้มกับน้ำจิ้มที่เราทำเองมาหน่อยนะครับผมนี่แค่ขอจิ้มเลย นี่แหละนะทุกคน นี่นี่นี่ก็จะประมาณนี้นะผม อืม คือแบบน้ำจิ้มบ้านๆก็อร่อยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคือแบบไม่อยากบอกโอเคทุกคนเดี๋ยวขอแบบตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรเปลือกมันนะผมอือหืออือหือนี่นะเปลือกหนังกรอบๆมานะทุกคน อ่านี่นะครับผม มาขอลองชิมดูเลย อือหือความอร่อยความลงตัวคือแบบ ไม่จะบอกเลยครับทุกคนคือแบบตอนนี้ตะกล้องน้ำลายไหลแล้วครับผม <laughs> มามาเดี๋ยวขอลองอีกสักหน่อยนะครับผม นี่นะทุกคน
เอาเลย
อือหือนี่นะอย่างนี้เลยนะผมเนื้อมัน อืออ่ะนี่นะทุกคนเนื้อแบบน่องมัน มามาขอลองชิมให้เพื่อนๆดูก่อนแป๊บนึง คือแบบคนในกล้องอาจจะดูเหมือนไม่อร่อยนะครับผมแต่แบบคนนอกกล้องนะผมลองกินแล้ว นี่แหละมามามาคุณจอมาดูลองกินดูครับผม
มาชอบปิด
ได้ได้ลองดูอืม
อือหือ
ลองจิ้มดูแล้วครับ ดูจากท่าทางอร่อยนะผมแต่ขอลองน่องอีกสักครั้งหนึ่งนะผมนี่นะน่องแบบใหญ่ๆแบบดิจิตอลดิจิตอลเลย อ่า นี่แหละประมาณนี้แหละทุกคน โอเคทุกคนเราก็จะกินจนหมดนะครับผม <laughs> แล้วตากล้องแล้วครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองให้ตากล้องลองมากินดูนะว่าแบบมันอร่อยจริงหรือไม่อร่อยจริงนะ โอ้โหคือแบบตากล้องกินอย่างไวครับเมื่อกี้เกิดไม่อยากจะบอกนะนะนะผมอืมไหนไหนของโฟกัสดูหนะครับทุกคนอย่างกับแบบหมูกรอบนะครับผมดู อืมคือแบบคนที่กำลังดูอยู่ในคลิปนะครับผมอาจจะดูเหมือนแบบไม่อร่อยนะทุกคนคือดูกินแบบเต็มปากเต็มคำเลยครับผม อืม พร้อมกับน้ำจิ้มเค็มๆ <laughs> แต่อร่อยอร่อยอร่อยจริงทุกคนเนี่ยนะคือแบบอร่อยแบบไม่อยากจะบอกครับทุกคนอืม
ปลาขากล้องโช
อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้แบบกินเนื้อไก่ป่าไม่ใช่ไก่ป่านะครับผมก็เป็นไก่แจ้นะครับผมไม่ต้องดราม่านะคือไม่รู้ครับผมก็ดูให้มันสนุกแล้วก็อะไรที่แบบมันพอจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆได้ก็เอาเป็นความรู้นะผมอะไรที่แบบไม่เป็นความรู้ก็ดูเป็นสนุกสนานบันเทิงเอานะครับผมก็นั่นแหละครับผมถ้าเกิดใครชอบใครขึ้นมันก็กดไลค์แชร์กดติดตามไว้นะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไปเดี๋ยวอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผม